รู้ไหมครับ บริษัทรถยนต์ Volkswagen ของเยอรมันนั้นขายไส้กรอกมากกว่าขายรถยนต์อีก เรื่องทั้งหมดนะครับเกิดขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ตอนที่บริษัท Volkswagen เริ่มทำการผลิตไส้กรอก Volkswagen Currywurst เพื่อเสิร์ฟให้กับพนักงานในโรงงานกินในโรงอาหาร ซึ่งนอกจากตัวไส้กรอกแล้วทางบริษัทได้ยังคิดค้นสูตรซอสมะเขือเทศผสมเครื่องเทศหรือ Curry sauce ของตัวเองอีกด้วย และตั้งแต่คิดค้นขึ้นมานั้นไส้กรอกของบริษัทรถยนต์ Volkswagen ก็ได้มีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นมามาก และผลิตถึงปีละ แปด ล้านชิ้นในโรงงานไส้กรอก Volkswagen ที่เมือง Wolfsburg ซึ่งเป็นสถานที่เดียวกันกับที่ผลิตรถยนต์รุ่น Golf กับรุ่น Tiguan ทั้งหมดนี้ก็เพื่อส่งไปยังโรงอาหารโรงงาน Volkswagen และยังขายในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วยุโรป นอกจากนี้ดีลเลอร์บางแห่งยังแถมไส้กรอกแพ็คเป็นของขวัญหลังจากที่ลูกค้าซื้อรถยนต์ ซึ่งถ้าเราไปดูในแคตตาล็อกชิ้นส่วนรถของบริษัทนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าแคตตาล็อกหมายเลข หนึ่งเก้าเก้าสามเก้าแปดห้าศูนย์ศูนย์ เอ นั้นก็คือจะเป็นตัวไส้กรอก Volkswagen Currywurst ส่วนแคตตาล็อกหมายเลข หนึ่งเก้าเก้าสามเก้าแปดห้าศูนย์ศูนย์ บี ก็จะเป็นตัวซอสเคอรี่แต่ถ้าใครอยากลองไส้กรอกเยอรมันครับไม่ต้องไปซื้อรถถึงเยอรมันก็ลองกินกันได้ เพราะผมก็ผลิตไส้กรอกและซอสเคอรี่ในประเทศไทยเหมือนกันลองไปดูในตะกร้ากันได้เลย